สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่อง Paiguntor นะครับ ใน EP นี้นะครับเราก็ ไปไหนกันไม่ได้ครับ ต้องเก็บตัวกันอยู่บ้านนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่เนาะ ก็ ต้อง ทำใจนะครับ แล้วก็เราก็เลย เอ๊ะทำอะไรกันดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ระหว่างที่เรา ทำงานกันอยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็เราคิดกันว่า เราน่าจะทำคลิปอะไรเกี่ยวกับการไปแคมป์ดีนะครับ เราก็เลยมาคิดเพื่อนๆหลายๆคนก็ส่วนใหญ่แล้วไปแคมป์กันก็ชอบทำอาหารกันใช่ไหมครับ เราน่าจะทำอะไรเกี่ยวกับการทำอาหารในแคมป์นะครับ ง่ายๆ อาหารง่าย ๆ ที่เพื่อนๆทุกคนที่ไปเที่ยวแคมป์เนี่ยต้องทำกัน ใน EP นี้นะครับ เราก็เลยคิดว่าเรามาทำอาหารกินกันดีกว่านะครับ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะในการทำอาหารสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่ ไม่รู้จะคิดเมนูอะไรนะฮะที่จะไปทำอาหารกินในแคมป์เราก็เลยมาทำ คลิปนี้นะฮะเพื่อ ให้เพื่อนๆเป็นแนะแนวให้เพื่อนๆไปทำการกินเองในแคมป์นะครับ เมนูนี้นะครับก็มีชื่อว่าซี่โครงหมูย่างนะครับดูเนาะว่า จะกินกันได้ไหม <laughs> ก็ลองดูตามกันดูครับ ไปกันเลย
ค่ะในเมนูหมูย่างนี้ค่ะ ก็จะมีเครื่องปรุงวัตถุดิบง่ายๆนะคะ ก็จะมี3เกลอก็คือกระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทยนะคะ จะใช้พริกไทยดำหรือพริกไทยขาวก็ได้ แต่วันนี้เราใช้พริกไทยดำนะคะ ส่วนเครื่องปรุงอื่นๆ เดี๋ยวเราจะบอกรายละเอียดอีกทีนะ อันนี้เรามาอันดับแรกเรามาตำสามเกลอกันก่อนนะคะ โดยเริ่มจากกระเทียมก่อนนะคะ เราก็ตำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเข้ากันเนาะเดี๋ยวนะ ตำไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆให้มันแหลกหน่อยแล้วเราก็จะใส่ รากผักชีนะคะ ตำไปนะคะ จนกว่า จะ แหลกๆหน่อยนะ มันจะได้ เวลาไปคลุกเคล้ากับหมูนี่จะได้แบบ เข้าถึงเครื่องนะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะ ตามด้วย พริกไทยดำ โขลกไปนะคะ จนละเอียดและแหลกกันดี ค่ะ ซึ่งใน3เกลอเนี่ยนะคะ ก็จะมีพริกไทยดำประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็รากผักชีประมาณ 4-5 รากนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็หั่นให้มันแบบ หั่นหยาบหน่อย ถ้าเกิดเราใส่มาทั้งรากเลยเนี่ย มันก็จะ ตำยากเนาะ แล้วมันก็จะเข้าส่วนผสมกันยาก แล้วก็ส่วนกระเทียมเนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ชั่ง ใช้ประมาณ2หัวนะคะ 2หัวแล้ว ก็จะหอม ใครชอบพริกไทยมาก เผ็ดมากก็ใส่พริกไทยเยอะๆหน่อยก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ให้มีส่วนผสม3อย่าง หลักๆก็คือกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชี นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะคะ มันก็จะแหลกประมาณนี้นะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเอาละเอียดอีกนิดก็ได้แล้วแต่เลยว่าใครชอบ แบบไหน อัตราส่วนนะคะ ต่อที่ทำในครั้งนี้ก็คือ เนื้อหมูที่โครงหมูประมาณครึ่งกิโลนะคะ เราก็ใส่ไปเลย ได้3เกลือมาแล้ว เราก็ต่อไปเราก็มาดูส่วนผสมนะคะ ว่าเราจะใช้อะไรบ้าง ที่หลักๆที่เราใช้อะค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็จะมีกันอยู่แล้วก็คือซอสปรุงรสนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือ ประมาณนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ ครึ่งช้อนชา กะเอาเนาะ เพราะว่า เค็มชอบแบบสูตรเค็มก็ใส่เยอะหน่อย ส่วนอันนี้จะเป็นผงปรุงรส สำหรับหมักย่างนะคะ เนี่ยแม่ก็จะใส่แบบ1ช้อนโต๊ะ ไม่ต้องพูนมากก็ได้นะคะ แบบให้มีกลิ่นหอม เพราะเขาจะมีส่วนผสมของกระเทียม พริกไทยอะไรบ้างอยู่แล้วนะคะ แต่เรามีหลักๆอยู่แล้ว เราก็ใส่ให้มันหอมยิ่งขึ้น ต่อไปก็เป็น น้ำมันหอยนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เราจะใช้ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็จะใช้ประมาณสัก2หยิบมือค่ะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อให้แบบ มีรสชาติของเรามีรสกลมกล่อมนะคะ แล้วเราก็จะทำการคลุกเคล้ากันเลย แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสะดวกแบบว่า หมักทำเป็นน้ำซอสผสมไว้ทีเดียวแล้วก็ค่อยเอามาหมักกับหมูเนี่ย อันนี้ก็จะสะดวก ง่ายเหมือนกันเนาะ แต่เรามาแคมป์นะคะ เราก็ เอาแบบลุยๆดิบๆไปเลย เพราะว่า เราจะ มีอะไรเราก็ใส่ๆกันเนาะแบบ ง่ายๆ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยว คลุกเคล้าให้เข้ากัน สักแป๊บหนึ่งให้มันให้เนื้อเข้าเนื้อนะคะ นี่นะคะ เราใช้มือเลยค่ะ ผสม มันก็จะเข้าเนื้อกว่าเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบสูตร ไม่ต้องออก ตัดหวานมากก็ลดน้ำตาลลงหน่อย คือ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านเนาะ บางบ้านก็ชอบ ออกหวานนิดๆ บางบ้านก็ชอบแบบออกแนวแบบ เกลือพริกไทย ธรรมดาเลยง่ายๆ แบบ สไตล์แบบฝรั่งฝรั่งเลยนะ แต่เราก็จะทำแบบรสชาติแบบของไทยๆนะ มันก็จะบ้านนี้ชอบกินแบบ ออก ตัดหวานหน่อยๆ อารมณ์แบบคล้ายๆแบบ หมูย่าง หมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ย เด็กๆที่บ้านนี้นะคะจะชอบแบบนี้กัน นี่นะคะเพื่อนๆเราก็ พอทุกสิ่งอย่าง คนผสมเข้ากันแล้วเนาะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ น่ากินไหม แบบนี้นะ แล้วก็ เราก็จะทำการทิ้งหมักไว้ สัก ครึ่งชั่วโมงอย่างต่ำนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ เพื่อนๆก็หมักไว้ก่อน โอเค ที่แคมป์อาจจะ ไม่มี ตู้เย็นเราก็ใส่ในกระติกน้ำแข็งอะไรให้เรียบร้อยนะคะ นี่ นะ กวาดลงให้หมดเลย อย่าให้เหลือนะคะ เพราะว่าของ เครื่องเทศของเราเนี่ยแหละสำคัญที่จะทำให้หมูย่างเนี่ย มีความอร่อย นี่นะคะ หมักไว้เลยค่ะ ครึ่งชั่วโมงอย่างต่ำนะคะ แล้วก็ หมักทำการย่างได้เลย เดี๋ยวเราไปย่างกันเลยค่ะ รอให้หมักไว้ได้ที่ก่อน แทนแทน นี่นะคะเราก็ได้เวลาที่เราหมักไว้แล้วเราก็จะมาย่างกันแล้วค่ะ ไฟก็ได้แล้ว เริ่มเลยนะคะชิ้นงามๆชุบ ถึงเครื่อง ไฟไม่ต้องแรงนะคะเอาไฟกะให้พอดีถ้ามันแรงก็ คอยหมั่นกลับดูนะเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนที่จะสุกนะคะ รอเวลาสุก คอยดูนะคะ ย่างไปเรื่อยๆนะคะให้สุกเหลืองแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่า หน้าตาจะเป็นอย่างไร ซี่โครงหมูย่างนะจ๊ะ ไฟ ไม่แรงไฟแรง อดใจรออีกสักครู่นะคะเราก็จะได้กินซี่โครงหมูย่าง หอมมากเลยค่ะ แทนแทน เป็นไงคะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะซี่โครงหมูย่างของเรานะคะ ทำง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะใครทำแล้วส่งคอมเมนต์มาได้นะคะ นี่หรือจะ คราวหน้าจะเป็นเมนูอะไรนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆฝากติดตามช่อง Paiguntor นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอตัวไปทานก่อนนะคะสวัสดีค่ะ